ว้า
หมู่บ้านแคมปิ้งมันน่ารักมากเลยพี่
ตอนนี้เราก็มาต่อ EP
ตรงนี้มีความหวังอีกแล้วฮัสกี้
2 แล้ว
พี่ชายคนนี้วิ่งได้นะรู้ตัว
ตรงนี้ไม่ได้ปิด
ฉันจองใต้ถุนแล้วกันใต้ถุนดูดีงั้นก็ไปลงใต้ถุน
เดี๋ยวมันจะเหมือนน้ำมันจะทะลัก
ว้าวกระต๊อบเก็บของพี่ล็อกข้างในมีอะไรบ้างฮะโถส้วมนี่นะพี่ล็อกก็ห้องน้ำ
EP แรกไม่อยากลงเลยขี้เกียจอะ
จัดไปเจอห้องน้ำแล้วในที่สุดพอปลดทุกข์หน่อย
เกียจลง EP แรกข้อ
บ้านหลังเล็กน่ารักมากเลยอะพี่
จริงด้วย
ปุ๊กปิ๊กน่ารักก็มีที่ โอ้โนแผ่นดินสไหวพี่ล็อก
อีกแล้วเหรอ
นี่เลยเราอยู่ข้างล่างเราปลอดภัย
อะไรเนี่ย
โอ้โนก้อนหินมันกระเด็นใส่ฮัสกี้
หิมะหิมะ
โทษคาบ้าแล้วกัน
นี่เลยฮัสกี้อยู่ข้างน้ำปลอดภัยแน่
เฮ้ยฮัสกี้ถ้าตัวมันแช่ตลิ่งแบบครึ่งเดียวไปแล้วปะวะ
ไม่ต้องลองพี่
ว้าวฮัสกี้รักเข้มพานบอกเลยเลือดจะไม่ลด
นี่เลยหมาอยู่เกาะขอบชายหาดชายฝั่งปลอดภัยแน่นอน
เมื่อไหร่จะ ตังจะถึงโอ้ย
นี่ชื่อว่าล็อกกี้เดอะแฮกเกอร์แฮกแมปมาสู้ตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้ปิดอีกแล้ว
ที่พ็อปของดิซาสเตอร์มันมาไม่ถึง
สุดยอดเลยพี่น้องหมาก็อยู่ชายหาดกับเจ๊ผู้หญิงกับพี่ชายที่หอบหนังสือมาเป็นตะกร้าตะกร้า
วิ่ง100 เมตรรอบๆเกาะฮัสกี้ปลอดภัยจาก damage
ความจะถล่มเกือบครึ่งเกาะโลก
มันมีตึกด้วยเหรอวะมันไม่มีตึกนะเข้าใจปะ
บ้านเมืองโอ้โหส้วมก็พังแล้วพี่เราไม่มีที่ให้พี่เราขี้แล้วอะทำไง
มันไม่สบายนะ
ไม่เป็นไรขี้ลงทะเลได้อยู่
อีสงสารฟานน้อยเกินใจ
เหมือนกับแกไม่เคยทำอย่างนั้นแหละ
ฟ้ามาขี้บนดินแล้วก็เอาส้นตีนกบไว้
ไม่ต่างกันหรอก
ยังมีอีกแค่10 กว่าวิเท่านั้นเราจะชนะแล้ว
อีกนิดเดียวฮัสกี้
เราจะทำเนี่ยไฟตรงเนี้ย
10 9 8
มันมืด
7 6 5 4ทำไมพี่ล็อกลอยได้
3 2 1เจ๊
เย้ นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเหมือนเดิมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เว้ย
เป็นตัวแย่เยอะกว่าฮัสกี้
พี่หมาไม่ต้องย้ำให้ช้ำจิตใจ
ทำตัวแย่นี่เยอะทำตัวแย่ประมาณ 4-5 6 7 8แล้ว
แค่นี้แหละพอละ มัน อันนี้ก็จะเป็นโซนคริสต์มาสตลอดไปเลยนะ คริสต์มาสตลอดไปเลย ตังค์ยังไม่ถึงหมื่นเลยอะ เนี่ยอยากได้อ่ะ อันนี้ก็ได้ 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 ได้หมด อันนี้ก็ได้เนี่ย อยากได้หมดเลย <coughs> ว้ายมันใหญ่ไปไหม ฮะ ไม่เข้าร่วมได้ไหมไม่อยากเข้าร่วมกลุ่มพี่
ดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แบบปกติ
ซุปเปอร์ทูไร
ดิ่งดาวดิ่งดาว
วันนี้อ่ะหมากับลูกพี่นี่เราก็กลับเข้าไปในเกมฟิชกันอีกแล้วเพราะเขาว่ากันว่ามันมีอัพ
ใส่กระดิ่งลงไปตั้งไม่ถึงมือก็ช่างเถอะ
เก มันมีแหล่งตกปลาที่แสนจะหายากที่มันอยู่ใต้มหาสมุทรเข้าไปอีกทีในนั้นนะเขาว่ากันว่ามันมีปลาหน้าตาประหลาดแปลกๆเต็มไปหมดเลยมันมีปลาฉลามมีกลายพันธุ์มีขาและหน้าตามันก็ประหลาดน่ากลัวเหมือนผีไปดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะเข้าไปได้ไหมแล้วเราจะจับปลาสุดโหดนั่นได้หรือเปล่า Let's
ว้ายอุ้ย
go
น่ารักอะเขาเอาแมวมาใส่แล้วอะ
ความลับเรื่องนี้ดีกว่าว่านายเคมันอยู่แถวไหนมีจริงๆนะจริงๆนะ
โอ้ยพี่หลอก
เฮ้ยเราก็จะฮัสกี้กลับมาอีกครั้งในเกมฟิช
แมวน่ารักมาก
ใช่แล้วเรากลับมาทำภารกิจกันต่อแล้วแบบว่าพี่ลองดูบนหัวหมาที่จ้า
แม่ที่เอาที่นะ
เย้ยที่จ้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้เราขอมานำเสนอปลาที่เราตกได้กันสักหน่อย
อันนี้ไม่ใช่น้ำนะน้ำแข็ง
เราก็บอก FC ว่าเราแอบมาฝึกฝนตนแล้วก็ตกได้ปลาแปลกๆเพียบเลย
น้ำแข็งแข็งแข็ง
ช่วงคนอวดปลา
นี่เลยหมาขอนำเสนอปลาน้อยในน้ำแข็ง
ตรงนี้เราเคยแกล้งลูกค้าด้วย
ว้ายปลาน้ำแข็งใสครับน่ารักนี่ดูนี่สิจ๊ะ
ขังลูกค้าไว้ดีๆไม่ต้องออกอ่ะ
ทำไมมือใหญ่จังอ่ะ
นี่น้ำแข็งใสเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้าน
และนี่เลยปลานักดนตรีปลาทับเป็ด
เฮ้ยกระเป๋าได้ด้วยเหรอ <laughs> แค่กระเป๋าทับเป็ดใช่ไหม
ฮาโลวีนเราไม่ได้ทำอ่ะ
แกเจอนี่เลยปลาลูก
ปลาอะไรอ๋อปลาเป็ดแดง
เป็ด
ฮาโลวีนเราไม่ได้ทำอ่ะเราลืมทำโซนฮาโลวีนอ่ะ
เทียบกับตาแปลกๆดูมันจะแสบตามาก
มันไม่มีที่ให้ทำโซนฮาโลวีนเลยอ่ะ
นี่เลยปลาชาย นี่
ถ้ามันมีก็มี
มันเป็น skin shiny เวลา
ตรงกลางเนี้ย
ของแบบว่าไม่เข้าใจ
แกรู้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราฆ่าปลา
ตรงกลางตรงเนี้ย มันถึงจะสร้างได้ตรงเนี้ย
หลายทีครั้งนี้แหละถ้าตกได้เรามาโชว์แล้วแน่ตัวแรกเลย Wolf Fish นะครับ Fish เออ
แล้วคือมันมืดเลย เหมือนโซนบ้านผีสิงฮาโลวีนมาก
หมาก็มีปลา mythic
ปลาอะไรอ่ะ
นี่เลย mythic fish
มันชื่อปลาอะไรวะ
ก็มันชื่อ mythic fish
อ๋อโอ้ เอ็งจะก็มีนี่เหมือนกันแน่ปลาทอง
เก็บตังค์ให้ถึง 20,000
ก็มีตัวใหญ่กว่าด้วย
ไม่ถึงก็ช่างมันเพราะเรา
นี่ไงเจอนี่เข้าไปหน่อยเต่าทะเลแน่สีเบอร์เซอร์
มันไม่ถึงแล้ว
ของนี่ปลากระเบน
ไอ้ฮัสกี้งั้นเจอนี่หน่อยนี่เลยปลาอะไรก็ไม่รู้หน้าตาเหมือนเอเลี่ยน
นี่หมาก็มีแต่โจ
ตายแล้วว่ะไอ้ปากโคตรไอ้เจอตัวนี้แกไม่มีแน่นอนเพราะฉันเพิ่งแอบไปตกมาตอนตี 5วันนี้ ไหนปลาเกเซีย
ปลาหน้าตาเหมือนพี่ล็อกหมามีตัวนี่ปลาพระอาทิตย์
ไงวะ
แบนแฟดเลยพี่
เหมือนปลาโดนเหยียบมากกว่า
และนี่หมามีสิ่งนี้ด้วยพี่นี่ประดับฟุ้งฟิ้งเลยโบ
ก็ว่านะถ้าไม่ทันเวลา
สร้างต่อไป
ไปขายและเอาเงินไปเสริมแกรโบ
ยังไม่ได้หมายังโยไม่หมด
โอเค
นี่หมามีปลาเรืองแสงปลาล่องหนด้วยพี่
เฮ้ย
ยังมี
โอ้หาหมดไปแล้ว10 นาที
นี่ตัวนี้หลอดเทพไปจากนู่นหมา
ปลาที่เห็บหมาติดเหรอวะ
มันไม่ใช่ปลาเห็บหมามันเป็นปลาหลอดเทพพี่
ทำไมมีตุ่มๆเหมือนเห็บหมาติดเลยอะ
เฮ้ยนั่นมันปลาตุ่มเห็บหมาแล้วที่สำคัญหมาได้นี้มาด้วยพี่
อะไร
ดีที่ทอง
เออแตงกวาดองด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้มันคืออะไรไหนลองไปขายดูก่อนพี่ว่าหมดเป๋าเนี่ยมาได้เท่าไหร่
ตอนแรกตรงนี้มันยังไม่มีเลยอะไอ้ทางเนี้ย เราเลื่อนแล้วไม่เห็นมีแต่
รวยไปเลยนะพี่
ขายหมดตัวว้าวได้เท่าไหร่
ตอนนี้มีแล้ว
3,000เองเหรอ
อ๋อพี่เราหมารู้แล้วมันไม่ยอมขายปลาไม่ปีกมันก็ขายเอง
อ๋อเหรอฉันลองขายบ้างปึ๊บ ว้าวได้8,000
มัน
เอาขึ้นมาอยู่บ้านเนี่ย
ซื้อชิวของธรรมดาชิวก็คือ
ทำไมเอาขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
อันเรากดผิดไงเลยพี่
โอ้สุดยอดไปเลยระบบนี้เขาดีจริงๆเลย
นี่เลยเรา
ได้
มาขายปลาทองตัวนี้
70 บาทใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ว้าวตัวนี้ได้ 1,700 แล้วขาย
ดูในนี้โคตรใหญ่เลย
800เอง
มันไม่เองด้วยนะพี่
แล้วตัวนี้เราที่พึ่งของหมาได้เท่าไหร่ ว้าว2,700
สุดยอดโอ้ my god จริงๆ
แล้วน้องปลาแพงแฟบได้เท่าไหร่900เองแล้วปลาไม่ติดจากหลอดเท่อะ1,000ตอนนี้หมามีตังค์52,000แล้วพี่
เลี้ยงข้าวฉันด้วยนะมี10,000
แล้วก็ตังไปซื้ออะไรหมด
นี่ไงใส่ขวดพี่ตังของฉันเหลือฉันจะพาไปดู
ไหนพี่เราไปทำอะไรหมา
นี่
แกเห็นในเรือยางเปล่าลมไหม
เราอยากให้มันเป็นน้ำพุน้ำ
ไม่มีพัดลมนะพี่นั่น
ว้าวของพี่รอพี่รอ
แข็งอะแต่มันเอาวางข้างบนนี้ไม่ได้เด็ก
เดี๋ยวก่อนแกดู ด้านหลังฉันก่อนดูเบ็ดฟุ้งฟิ้งฉันก่อน
ว้าวพี่เอาไปเบ็ดใหม่ด้วย
เอาได้แล้วล่ะ
นี่ไงฟอร์จูนครอสหมื่นกว่าเลยนะ
ทำไมหมานั่งกอดเข่าเปียวเงาเงี้ย
เฮ้ยเป็นเด็กมีปัญหาเลยแต่ฉันว่าเป็ดนี่มันแจ๋วแก่ไม่พอฮัสกี้ได้เวลาเปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วแหละ
เฮ้ยพี่ลองหมาเห็นมีพี่ชายเขาขายเบ็ดอยู่ตรงด้ เจอกับพวกเขา
อยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นที่เราก็ต้อง ที่โคตร
Christmas. Merry Christmas.
นี่เลยมันมีไฟสองทางเหรอว่าที่
It's Merry Christmas.
ตอนนั้นมี
วันก่อนหมาแอบมาเห็นพี่ชายเขาขายเบ็ดตกปลาหล่อเท่แต่หมาไม่ได้สั่งมันไม่มีสั่งเลย
Merry Christmas.
ไม่มีหมู่บ้านหรอกมาเปิดร้านแถวนี้
มาจำได้ว่าเขาอยู่แถวนี้
Merry Christmas.
ไงพี่ชายผู้ขายเบ็ดหน้าตาหล่อเหลา
It's Merry Christmas.
ว่าราคา
จิกจู
โอ้โหไหนเป็นไงฮัตตี้
ว้าวดูเป็ดของหมาสักก่อน
It's Merry Christmas.
แล้วหมามีอะไรบอกพี่
Merry
EP ก่อนที่เราเข้าไปสองอ่ะที่พี่เราตกลงไปในน้ำวนแล้วถูกเย่
Christmas.
ทำไม
BFC มาบอกว่าจริงๆน้ำวนมันสามารถลงไปแล้วก็ไปทะลุเป็นที่ตกปลาใต้น้ำได้
Merry Christmas. เราซื้อแค่สองอันหรือเปล่าเนี่ย
เราต้องรอเวลาเปิด
ซื้อแค่สองอันสามอันตรงไหนวะ
ที่เรา เอาอย่างนี้ไหมพี่เราภารกิจของเราวันนี้เราจะไปตกปลา
<coughs>
ในพื้นนั่นให้ได้
จัดไป
ว้าวแล้วคุณพี่หมาเห็นข้างหน้าตรงชายหาดเพชรชวนหมาไปซื้อของดีมา
Merry Christmas
นี่ไงเขาต้องมีอาจารย์ดูนี่ป่ะ
อะไร
Fish Radar
อ๋อ
ดูซิว่ามีอะไร
อ๋อ ไม่ใช่เขาเล่นกลุ่ม
มันมีสะพาน legendary ตรงนี้ตอนที่ปิดพี่
เกือบกดเข้าแล้ว
ที่ จระเข้
นี่เราน่าจะตกต่อมันไม่ลงพื้นที่หรอก
It's Merry Christmas.
ได้เหรอ อันนี้ก็แอนดี้บ้านแกสิ
พูดหมาแค่นั้นสิเราแอบหนีก่อน
Christmas.
ช่วงบ้านเป็นตกปลาใหม่ต้องพาคนรักพี่มา
Merry Christmas.
มันก็เกลือไปเลยหนึ่งดอกทีนี้การท่องเที่ยวเบ็ดของฉันเนี่ยรักนี่ไงฮัตตี้ปานโอ้โหเอาแล้วเว้ยเอาเว้ย
It's
ติดกันเลยอยากหาสักทีหนึ่งขอร้องละยกมือไหว้ขอร้องละติดเถอะติดแต่โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้นกระจาย
Merry
ด้วย
โอ้
Christmas.
ขอร้องละขอร้องละปลาเถอะอย่าดิ้นเยอะอย่าดิ้นเยอะ
ว้าวยอดไปเลย
สวัสดีปรากฏว่าลืมอัดเกมอัดหรือเปล่าอัด
ใจมึงค่ะ
ขอโทษน้ำตาจะไหลตกทีเดียวเจอ
มันเหมือนปลาฉลามเลยพี่
โอ้โหตัวละ600 โล
มันมีเหยื่อที่มันชอบปะป๋า
ขี้หมาเปียก
งั้นเดี๋ยวขอไปเบ่งท้ายเรือบ้างเลย
จมตั้งแต่ขั้นเรือแล้วยัน
ผม
ข่าวดีคือรูมันปิดไปแล้ว
กี้ยังคงเกลือเหมือนเดิม
เราต้อง on tour ไปหามันเลยเหรอพี่
โอ้โห
ว้าวหาตกปลามืดอีกรอบที่เราก็รีบลงไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
ฮ เนี่ยต้นใหญ่อะ 4,800อะไปซื้อ
จะเสียที่เรา ไป
เก็บตังค์ให้ถึง10,000ก่อน
เย้นี่ไงสวนติงโก
ทำไมมันแพงจังต้นละพัน
ที่เราคนติงกองขึ้นมาแล้วที่เข้าไปแล้วทีเ
แสบมันมาก
ตรงไหนน้องพี่ชาย พี่ชายซามูไรเขาทำอะไร
จะไปรู้เหรอฮัสกี้
แล้วก็ไม่ได้ไงเราต้องซื้อไอ้หอยสังเอาไว้เป่าออก
จะรีบซื้อทำไมข้างล่างมันก็มี
กลัว
เฮ้ย
บอกไม่ได้
ฉันชิงตกก่อนเลยแล้วกันนี่ตกก่อนได้เปรียบ
ที่ล็อกก้ากระโดดลงไปได้เลย
มันไม่มี fall damage ฮัสกี้โดดลงมาเถอะ
นี่เลยความโกงของฮัสกี้หมามี fish radar นี่เลยหมาจะตกไอ้ปลาไหลทไวไลท์
ฉันเคยมาตกเป็ดแดงเลี้ยวภูลขึ้นไปได้แล้วตัวหนึ่งจริงๆมันเป็นเป็ดเหลืองนะ
ลูกไม่เอามาเล่นในนี้แล้วเหรอ
ใช่แล้วฮัสกี้
ไม่ชวนเลย
ฉันแอบมาเล่นตอนแกหลับเห็นเขาบอกว่ามี item ใหม่ด้วยนะฮัสกี้
item ใหม่หน้าตาเป็นไงอุ้ย
อุ้ย
นั่นไงมาตกในตัวอะไรก็ไม่รู้ตูดโด่งขึ้นมาโจงมาเป็นปลาของฮัสกี้ซะโดยดี
อีเจ้าบ่ ไอ้เจ้า
ยอดมาได้ตัวอะไรไม่รู้ลูกไม่หมาได้ยินคำล่ำ
รอตังค์ถึงหมดแป๊บ
เขาบอกว่าถ้าเราตกปลาได้
วันนี้ขอเป็น EP 1ได้ไหม
ที่
โอเคนะ
สนใจได้
อันนี้เป็น EP 1
FC
เฮ้ยโอ้โห
ขอมาต่อ EP 2นะ
ให้ครบ
ต้องตกปลาในวอติ
บ๊ายบาย
ทุกตัวแล้วเราจะเข้าไปในที่ปริศนาได้